โอเคโอเค ไม่ต้องช่วย ให้พี่บิ๊กยกเองไม่ต้องช่วย
ปีสามปีผ่านไปไม่มีใครช่วยอย่างเงี้ย เพราะพูด
เขาบอกว่าฝาแฝด
อันนี้ชื่ออะไร
นีน่าค่ะ
นีน่าแคนดี้นี่แพนนี่เราเป็นฝาแฝด
แฝดสามแฝดสาม
แคนมินี่
แพนนี่
แฝดเอา
พอดีค่ะ
แกดูอีโป้
แฟชั่น แจ้งน่าจะบอกว่า
นี่ค่ะ เธอมาเร็วเดี๋ยวจะให้มีการแบบฝึกทำ
ฮะ ดี ไอ วาย แฟชั่นจิวเวลรี่น่าสนใจมากเลยอ่ะ เข้าไปดูดีกว่า อุ๊ย ร้านอะไรอะ ดี ไอ วาย Fashion Jewelry เข้าไปดูดีกว่า อุ๊ย ร้านอะไรอะ ดี ไอ วาย Fashion Jewelry น่าสนใจอะเข้าไปดูดีกว่า เฮ้ยน่าสนใจอ่ะเข้าไปดูข้างในดีกว่า หุยนั่นพี่เต้นี่แอบมาซื้อของให้สาวๆแน่เลย พี่เต้สวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีครับ
แอบมาซื้อของให้สาวๆใช่ไหมคะ
เปล่าไม่ใช่
แล้วพี่เต้มาทำอะไรคะ
ก็พี่จะพาวันนี้นีน่ามาทำอะไร
อันนี้น่าก็มาหาพี่เต้ไงคะ
ก็จะมาแนะนำร้านนี้ให้นีน่ารู้จักว่ามันเป็นร้านเกี่ยวกับอะไร
เอ๊ะนั่นพี่เต้นี่แอบมาซื้อของให้สาวๆแน่เลย พี่เต้สวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีครับนีน่า
แอบมาซื้อของให้สาวเหรอคะ
เปล่าไม่ใช่
แล้วพี่เต้มาทำอะไรคะ
ก็วันนี้จะมาพานีน่ามารู้จักร้านที่ Happylan Center ไง
อ๋อ
ร้านนี้
อันนี้เป็นร้านแรกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ร้านนี้มีความน่าสนใจยังไงบ้างคะ
ก็ร้านนี้นะครับก็คือร้าน ดี ไอ วาย Fashion Jewelry นะครับ
ดีไอ วาย ย่อมาจากอะไรคะพี่เต้
อ่า Design it yourself
อ๋อแปลเป็นไทยนิดนึงค่ะ
นะครับ ก็คือนีน่าสามารถที่จะออกแบบ แหวนนะครับได้ตามใจนีน่าเลย
โอ้ดีมากเลยค่ะแล้วร้านนี้มีสินค้าส่วนมากเกี่ยวกับอะไรคะ
ก็มีทั้งแหวนนะครับแล้วก็เกี่ยวกับเล็บ นะครับก็คือสติกเกอร์ติดเล็บใช่ครับเป็นเกี่ยวกับว่าเออเป็นมืออันนี้ร้านนี้คอนเซปต์เป็นมือนะครับก็มีทั้งแหวนและก็เล็บแล้วก็มีเอ่อที่รัดข้อมือด้วย
เกี่ยวกับความสวยความงาม อ๋อเกี่ยวกับมือแล้วก็เป็นงานทำมือด้วย
ใช่
ดี ไอวาย
ใช่ครับ ดี ไอ วาย
แล้วงั้นอยากให้พี่เต้พานีน่าเดินชมร้านหน่อยค่ะ
ได้ครับ
เดินไปคุยไปหรือไปคุยตรงนู้นคะ
อ๋อ เชิญครับเดี๋ยวพี่พาไปดูสินค้าของเราเนาะ
ค่ะ แล้วสินค้าส่วนมากนี่คือจุดเด่นอยู่ที่ตรงไหนคะ
ก็อย่างแหวนนะครับก็คือ ดี ไอ วาย Fashion Jewelry เนี่ย นีน่าสามารถที่จะถอดประกอบเองได้
อ๋อคือทั้งหมดที่เราเห็นเนี่ยถอดประกอบได้ทุกชิ้นเลย
ใช่ครับสามารถที่จะแบบเลือกเองได้ว่าสมมติว่านีน่าอยากได้สีแบบนี้ใช่ไหมครับแล้วก็เลือกได้เองเลยนะครับว่าว่าจะเป็นหัวแหวนแบบนี้เอาแป้นแบบนี้แล้วก็
อืม
ดีไซน์ได้ได้ด้วยตัวนีน่าเองเลยและที่สำคัญคือไม่ซ้ำใครแน่นอน
คือมีชิ้นเดียวในโลก
ใช่ครับ
แล้วแบบนะคะใครเป็นคนแบบเลือกแบบคะ
แบบเออ หนูไม่เคยเห็นเลยเรื่องหนูทำอะไรได้บ้างอะไรว่าไปอะไรเงี้ยราคาเท่าไหร่
อันนี้คือขายเครื่องประดับ
อันนี้เป็นแหวน
ค่ะก็คือหมายถึงว่า
ร้านเนี้ยคอนเซปต์นี่คือมือ
น่าน่าจะพูดประมาณว่าปกติจะเห็นที่เขาขายแบบสำเร็จรูปแต่ที่ร้านเนี้ยขายแบบ ดีไอ
ใช่
วาย ด้วยไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
ใช่ใช่ใช่ เออประมาณอย่างเงี้ย
ถ้าถามแนวคิดได้ไหมคะ
ได้ก็แนวคิด
กว้างไหมปะ
แนวคิดก็เหมือนกับว่าคือ คือเหมือนอ่ะได้ได้เดี๋ยวพี่จะบอกว่าเราต้องการให้แบบทางลูกค้าเนี่ยได้ดีไซน์แบบของตัวเองอะไรเงี้ย
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเชิญครับเดี๋ยวพี่พาไปดูสินค้าเนาะ
ค่ะสินค้าส่วนมากของที่ร้านนี้เป็นยังไงคะ
ก็ส่วนใหญ่นะครับก็คือเอ่อเราจะเน้นในส่วนของแหวน นะครับก็คือเป็น ดี ไอ วาย Fashion Jewelry ก็คือนีน่าเนี่ยสามารถที่จะออกแบบเองได้นะครับอย่างวงนี้อ่ะสมมติอ่ะนะครับเราสามารถที่จะเปลี่ยนแป้นได้นะครับเปลี่ยนหัวได้คือนีน่าไม่ไม่พอใจแบบหรือไม่ถูกใจแบบเราสามารถที่จะดีไซน์เองได้ด้วย
โอ้ก็คือจะมีชิ้นเดียวในโลกเลย
ถูกต้องครับ
สุดยอดมากเลยค่ะนีน่าเนี่ยเคยเห็นแบบส่วนมากจะขายแบบสำเร็จรูปแล้วทำไมร้านนี้ถึงเป็น
ครับ
ดี ไอ วาย ล่ะคะ
คือเรามีคอนเซปต์ที่ว่าเราอยากให้ลูกค้าเนี่ยได้ออกแบบผลิตภัณฑ์หรือสินค้าเนี่ยตามใจลูกค้าเลยนะครับก็คือเราเห็นว่าแฟชั่นเนี่ยมีทั่วไปแหวนเนี่ยเราสามารถซื้อได้เลยถูกไหมครับแต่ในส่วนของ คอนเซปต์ของเราเนี่ยก็คือเราใช้คอนเซปต์ที่ว่า ดี ไอ วาย Design it yourself ก็คือลูกค้าออกแบบได้ตามใจคุณเลยครับ
ค่ะคืออย่างนี้ปัญหาจะหมดไปเพราะบางคนเนี่ยอาจจะชอบสีแต่ไม่ชอบแบบแต่พอ ดี ไอ วายปุ๊บเราก็สามารถเหมือนกับว่าตกแต่งเองได้เองเลย
ใช่ ใช่ครับผม
ค่ะแล้วอย่างนี้ค่ะราคาแพงไหมคะ
ราคาอยู่ที่วงละเก้าสิบเก้าบาทเอง
วงละเก้าสิบเก้าบาท
ใช่ค่ะ
แต่ได้แบบนี้
ใช่ครับ
ชิ้นเดียวในโลก
ครับผม
สุดยอดจริงๆเลยค่ะแล้วส่วนมากคนที่ให้ความสนใจเนี่ยจะเป็นกลุ่มไหนคะ
ก็จะมีทั้งกลุ่มเอ่อนักเรียนนักศึกษานะครับแล้วก็คนทำงาน
ค่ะแล้วพวกวัสดุอุปกรณ์ก็คือมาซื้อที่นี่เหรอคะ
อืม ใช่ครับผมสมมุติว่าเราเลือกเลือกแหวนวงหนึ่งใช่ไหมครับเราสามารถที่จะเลือกซื้อเอ่อแป้นได้หัวได้เนี่ยได้ทั้งหมดสี่ชิ้นในราคาเก้าสิบเก้าบาท
อ๋อแล้วถ้าเกินสี่ชิ้นล่ะคะ
ก็มันใส่ได้มันใส่ได้เต็มที่ที่สี่ชิ้นละ
อ๋อเต็มที่แค่สี่ชิ้น
ครับผม
ค่ะแล้วถ้าสมมติว่าคนเนี่ยที่ต้องการซื้อต้องการทำเองแต่ไม่มีพื้นฐานมาก่อนอย่างนี้จะมีคนแนะนำไหมคะ
ครับ เวลาเรามีเรามีน้องๆแนะนำอยู่แล้วว่าเราจะประกอบอะไรยังไงได้ครับไม่ยากครับเดี๋ยวพี่พาไป ช่วงท้ายให้พานีน่าไปทำแหวนประกอบ ด้วยเอ่อดีไซน์ของนีน่าเองก็ได้
ดีค่ะแล้วอย่างอื่นล่ะคะอย่างเช่นกำไลอย่างนี้ล่ะคะ
ก็อันนี้เป็นในส่วนของเอ่อที่รัดผม
อ๋อที่รัดผมเหรอคะ
ใช่บวกกับเอ
เก๋มาก
่อ
อ๋อแต่ถ้าเกิดเรารัดผมไปแล้วเราก็เอามา
นี้
adapt เป็นกำไลได้
ใช่ใช่ใช่มันเป็นอย่างเงี้ยครับอันนี้น่าลองดู
มีเข้ากับชุดพอดีเลยค่ะ
ใช่อย่างเงี้ยเห็นป่ะ
อ๋อแต่ถ้า
แล้วก็เราสามารถที่จะรัดผมได้ด้วย
ก็คือเหมือน two in one ไปเลย
ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้ราคาแพงไหมคะ
ราคาอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบเก้าบาท
โอ้เจ็ดสิบเก้าบาทเดี๋ยวจะต้องแอบอุดหนุนแล้วค่ะคุณผู้ชม จะต้องซื้อกลับบ้านแล้วนะคะพี่เต้ แล้วทางด้านนี้ล่ะคะ
ก็อันนี้จะเป็นแหวนที่เป็นเกี่ยวกับแหวนสำเร็จรูปอะครับ เราสามารถที่จะเลือกได้นะครับ อันนี้ราคาจะไม่สูงมาก ราคาวงประมาณ สี่สิบเก้า บาทเอง
สี่สิบเก้า บาท
นะครับ